โซลูชันจาก QSC ตอบโจทย์ทุกการใช้งานที่สามารถเลือกให้เหมาะกับธุรกิจของคุณ Live Sound โซลูชันด้านเสียงและการแสดงสด พร้อมสร้างความสนุกและเพลิดเพลินอย่างไร้ขีดจำกัด Premium Business Music Solution โซลูชันเสียงตามสายสำหรับร้านค้า ร้านอาหาร สปา หรือคาเฟ่ โดดเด่นด้วยการออกแบบที่เรียบง่าย ดีไซน์สวยงามกลมกลืนทุกการติดตั้ง Q-SYS Ecosystem โซลูชันเสียง ภาพ และระบบควบคุมสำหรับองค์กร ให้การสื่อสารภายในองค์กรเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ QSC ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน ครบวงจรเรื่องระบบภาพและเสียงจากอเมริกา ด้วยความสำเร็จยาวนานกว่า ห้าสิบ ปี ติดต่อเรา QSC Thailand